ครับเดี๋ยวนี้จะไปลองตี skipping ด้วยรอก Fishking นะครับ ตัวเก่านะครับ ส่วนคันก็จะเป็นคัน ยู แอล นะครับสี่ฟุตหกนะครับ สองท่อน เวท สามขีดหกนะฮะ สี่ฟุตหก สายหน้ายี่สิบปอนด์นะครับ ส่วนเหยื่อก็จะเป็น ชงคลาเคนนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้ก็มากับจักรยานไฟฟ้าอีกแล้วครับ สี่สิบแปดโวลต์ หนึ่งพัน วัตต์ คันนี้ทำความเร็วได้ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวเราไปเข้าหมายแรกกันเลย เป็น ใต้ถุนนะฮะ ใต้ถุนศาลาเล็กๆ นี่ใต้สะพานนี้แหละ โอ้ น้ำดีมาก น้ำลง แต่น้ำแรง ไม่เป็นไรครับ เรามาเทสดูกันเฉยๆ ว่ามันจะ skipping ได้ไหม โอ้โห น้ำลงเยอะเลย โอ้ โอ้ยสบาย เอา โอ้โห เนียนกริบ เนียนกริบบอกเลย โอ้โห ลูกนี้เล่นตั้งนานแล้ว อื้อหือ จำเลยครับ เหยื่อตัวนี้ห้ากรัมนะครับ โดนตัดหัวไปด้วย ตีจนเสาฟู่ แต่รอก Fishking ตัวนี้เป็น แต่ง spool มานะครับ เป็น spool ตื้น อุ้ย โอ้โห แจ่มแมว รู้งี้เล่นงี้ตั้งแต่แรกแล้ว คันเล็กกระทัดรัดด้วย เบาวงเลย อืม กัดทีวะ จะได้คลิป <laughs> ตีล้างวิธี มันเป็น spool แต่งนะครับ เบรกอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ เบรกนี่ผมปรับสุดเลย เดี๋ยวลองลดมากิ๊กนึงดู อืมเนี่ยไม่ได้เลย อืมได้ละปลายโคตรไหลอะ ไม่ได้ รอก spool ยัง เบาไม่พอครับ โอ้ยสนุกอ่ะ อื้อหือ นะครับเดี๋ยวลองย้ายหมายดู <laughs> เฮ้ยมันจะเปิดกล้องนี่ นะครับคัน ยู แอล วัด ปากแหกเลยครับ สรุปนะครับก็คัน ยู แอล สี่ฟุตหกก็สามารถตีสคิปปิ้งเหยื่อห้ากรัมได้นะครับ ส่วนรอกเนี่ย อาจจะ น่าจะยัง spool น่าจะเบาไม่พอนะครับ การตีเหยื่อเบานี่ spool นี่สำคัญมาก ก็เดี๋ยวจะลอง คัน ยู แอล อันอื่นดูนะ ที่มีก็จะเป็น Storm นะครับ Switchblade เดี๋ยวจะลองกับรอก เอ่อ Tatula นะครับ spool แค่สี่กรัมเท่านั้นเอง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ